สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมนะครับจะมาเล่าให้ฟังถึงพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ถูกประดิษฐานไว้บนยอดเสานะครับของสะพานคู่ขนานพระราม 9 นะครับ แต่หากท่านใดสงสัยว่าเอ๊ะถูกประดิษฐานไว้อยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็จะเฉลยให้ฟังนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ถูกบรรจุอยู่บนปลายยอดสะพานนะครับ ฝั่งพระนครนะครับ ถ้าเราขับรถออกมาจากกรุงเทพนะครับ ก็จะเป็นเสาคู่แรกเลยนะครับ ที่จากฝั่งพระนครนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 29 นะครับ กรกฎาคม 2566 นะครับ ทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้จัดพิธีอัญเชิญและสมโภชพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ประดิษฐานไว้บนยอดเสานะครับ ของสะพานคู่ขนานพระราม 9 นะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ สะพาน พระราม 9 นะครับ ซึ่งเป็นสะพานขึงแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็มีพระบรมสารีริกธาตุเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ ก็ถูกอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2530 ครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ผู้บริหารระดับสูงสุดของการทางพิเศษนะครับ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระเมตตาประทานให้กทพ.เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานบนยอดเสานะครับ หากเพื่อนๆนะครับได้เดินทางนะครับข้ามสะพานแขวนทั้งสองสะพานนะครับ ก็สามารถนมัสการสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อันเป็นสิ่งสูงสุดนะครับของชาวพุทธนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางนะครับผม